สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ที่ทำงานไม่มีเวลากินอาหารเที่ยงที่บ้าน ต้องกินมากินที่นี่ ขนมปังกับเนื้ออบจ้า ว่าจะไม่กินขนมปังแต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกิน อาหารเที่ยงของเราตอนนี้ก็ หก เอ่อสี่โมง กว่าๆแล้ว อืม อร่อยค่ะ <laughs> มานั่งทานอาหารเที่ยงตอน ที่ทำงาน ตอนตอนสี่โมงเย็น ที่เมืองไทยทุกคนคงเข้านอนแล้วนะคะ หลับฝันดีนะคะ แต่เรายังทำงานอยู่ วันนี้เข้างานเร็ว เลยต้องมากินอาหารเที่ยงที่นี่ อืม ก็อร่อยดี <laughs> ทานด้วยกันนะคะ อาหารของฝรั่ง ไม่ค่อยชอบ แต่ก็จำเป็นต้องกิน ไม่ชอบขนมปังแต่จำเป็น งั้นจะไม่มีแรง กลางวันไม่ได้ทาน อืม ก็อร่อยดี <laughs> นอนหลับกันหรือยังคะเพื่อนๆ <laughs> หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตาม